มาเด้อต้าเอ้ยต้าเด้อมาเด้อมาเด้อกินปลาได้ได้ <laughs> โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนเนาะว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าซ่องแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็อยู่ทางพี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเฮือนลุ่มมื้อนี้เนาะหลังจากเฮามาแต่ อ่างานแต่งพี่น้องเอ้ยแม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะงานแต่งสาวลำพรเพิ่น หากลับมาพี่น้องเอ้ยอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ อ่าลงมาอยู่ทางเฮือนลุ่มพี่เนาะ ใช่ <laughs> อ่าแล้วก็สิไปหาไอเตอร์เพิ่นไปแม่นหมักม่วงไปต้อยหมักม่วงมากินพี่น้องเอ้ยมากินส้มมื้อนี้เนาะ โดยสบายดีป้าลูกแน่ดอก
สบายดี
โดยไปต้อยหมักม่วงเด้อมากินเด้อ
ดู
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาอ่า สามโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะ ค่อยค่ำลงแรงนะครับบรรยากาศก็สีครึมๆเอาอ้าวจังใดบู้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ วันนี้ก็จักว่าสิตกไปจักมื้อแดงนี่คือเอาอ้าวพี่น้องเอ้ยอากาศอ่า อบอ้าวซ้ำยันฝนสิตกอยู่มื้อแดงนี่ไอเตอร์ไปต้อยม่วงบ่ดุไม่สิแต่งแก้วทะ ต้อยม่วงเด้อเบิ่งไอเตอร์เพิ่นไปต้อยม่วงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้สิแต่งแก้วทะก่อนมากินส้มนำกันเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ พี่น้องเอ้ย ตัดผ้ามาอีกบัดนี้ แวบไปแป๊บหนึ่งแมงเตอร์ก็ได้แต่งแก้วมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แก้วปลาแดกพี่น้องเอ้ยปลาแดกบ่มีปลาแดกเป็นต้นใช่เนาะแต่ปลาแดกอัน น้ำมีแต่น้ำปลาแดกปรุงเอาเลย เบิ่ง แมงเตอร์เพิ่นยังบ่มาอยู่รอสักพักหนึงเบิ่งแก่สาดมาก่อน กินอยู่ อ่าบรรยากาศ แคมป์ทงไฮทงหน้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่อ่าหลังบ้านหลังเฮือนของแม่น้องเตอร์ที่ไหนเนาะ มามามาใช้มาแล้วบ่เตอร์เอ้ยพอแล้วลูกเอ้ย เพิ่นไปแม่น้องม่วงอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอิ้นป้ามาแน่มาได้ โอ้ ได้บักลาย อ่ะ เอิ้นป้าแน่โอ้ ม่วงไข่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่เอาน้ำมารอถ่าอยู่เพิ่นอ่ะ ใช้เอิ้นป้าแล้วบ่เราบ่กินบ่
เราบอกกิน
เอิ้นนั่นไหนกว่า มันที่ชมจ้ะอือ
หล่นเลย
เบิ่ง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 พี่น้องเลย อึบ เห็นอยู่บ่มากินส้มเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หลังจากกินลาบซีนมาแล้วก็มากินส้มไว้เตอะ <laughs> โอ้แซ่บบ่กินลาบซีนนะ
อืม
อืมสมปากเลย เป็นได้ไอเตอร์นอนเทือนใหม่นะเมื่อคืนนี้
ดีใจ
<laughs> ใจฮ้อนเนาะ ฮ้อนเดี๋ยวเมื่อคืนนี่
หอนอ้าวเลย
โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมัน อันนั้นจะน้ำถึกส่งไม่เปียกเว้ย มันอยู่ในห้องมันอบมันเอาเนาะ ไอ้ตาเพิ่นนอนกระทับไปพลิกไปพลิกมาอยู่ มันฮ้อนเด้
มันพากันลุกมาใส่เสื้อกล้าม
<laughs> พากันลุกมาใส่เสื้อกล้าม <laughs> แก้คักได้ด้วยรุมคักได้มือนะ มันอากาศมันร้อนเด้ ฝนตกฝนตกแล้วผัด แดดเนาะมันก็เลยเหตุให้ อ่าอากาศอบอ้าวพี่น้องเลย อืมเออน้ำลายได้เต้ย เอิ้นแม่ป้านะเอ้ยชิมได้จ้ะ
กินกินเอินปาก
เอิ้นเอาเด้อ อืมกดได้พันมือตัวเองไงเต้ย นี่
ป้ากินเมี่ยง
กินชมเฉยว่าเมีย <laughs> มาเด้อมาเด้อกินชมเด้อทางหลังบ้านพี่เด้อจ้ะ พันมือตัวเอง เชื่อใกล้ๆได้เข้ามาสะพักไงเต้ย อืม อืมย่ำมือตัวเองเมื่อกี้นี่ ไอ้ตานอนอยู่ในเห็นบ่
อืม
ไอ้ตาอยู่ในพุ่นพี่น้อง จักบ่เห็นหุ่งจักแมงเติกอะมัน สีแดดครึมๆห่างจากนี่ได้ แดดกับพอดีมุกเท่า
สิฝนตกอยู่บ่
ฝนสิตกอีกจังเนาะ ฝนตกอีกอะ ได้ดำหน้าแล้ว อืม ยังไม่ได้ขึ้นไป ยินดีนำบ่าวจันเราอยู่เราได้รถใหม่พอต้องเชื่อไอ้เตอะ เราเราชื่อเราออกรถใหม่แล้วพี่น้องเลย ประตูเราก็มาเอารถเราแล้วมื้อเช้านี่ พอต้องเชื่อออกรถใหม่แล้ว ประตู เรามาเอารถเราเมื่อได้บัดนี้ ขี่รถเราแต่เฮิงเลย
พอแล้วพอแล้ว
หากไปแต่มื้อเช้านี่ไปงานดองหั่นแหละพากันแว่ เบิ่งเพิ่นมื้อเช้านี่แล้วเพิ่นก็
เห็นรถไง
เอาลงมาให้ ทางย่าพ่อย่าตาเพิ่น อันนั่นให้พี่น้องสูตรให้รดน้ำให้เนาะ ขับขี่ปลอดภัย หาเงินหาคำให้โชคให้มาแล้วบัด เตอร์พอเมาอยู่รอบไปมันดาว ไม่ครับพอดีคิวยักษ์ <laughs> นั่งรถนั่นกา
ซื้อรถจักรที่ซื้อรถจักรมาขี่
สิริจามาขี่
เงินเพิ่นกับผูกแขนไว้
ไอ้เตอร์นะไอ้เตอร์ป้านะมามาพี่น้องมา
ป้ามา
กินชม
ป้าก็ไปอยาก
ชมม่วง ม่วงไข่เนี่ย
แสบเด้อแม่
แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มเด้อ
อืม
นั่งตีหมาก็ นั่งกินชมวิวไปน้ำผุนบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยงัวควายเจ้าอยู่ อยู่ได้เตอ
แซ่บ
แซ่บบ่อื่นได้เด้
บุเผ็ดบ่ทั้ง
บ่เผ็ดบ่บ่เผ็ดมันจังบ่ฮ้อนท้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มเด้อ อืม แซ่บบ่ ให้น้ำเพิ่งให้ น้ำเพิ่ง ไปซิเมียนบอกกินบ่
เรียนสองคนลูกอ่ะ
<laughs> กินเจ้าคนมาดูละ
เดี๋ยวไปอ่ะ
อืม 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 แซ่บ อ่ะรถขายยังนะ
จะขายตู้
ขายตู้บ่ ไม่เบิ่ง แล้วแบบตู้อีกแล้ว มันชื่อว่าแชมอนด้วย มอนที่อ่าญาติพี่น้องเพิ่นมาซอยแต่พี่น้องยังบ่ได้เอาไว้เพราะว่าบ่มี ตู้ใส่เนาะ ไปซองมึงเนาะจะมารถขายตู้จ้ะ อืมมา ทำแม่นเอิ้นมึงเนี่ย รถชงน้ำบ่ ขายเสื้อบ่หรือขายตู้ดุ
เลือดขายผ้า ขายผ้าขาย
ขายปะ
ขายขายขายตู้นั่งนี่ไหม
อืม ขายผ้าขายที่นอน <laughs> ที่ว่ารถขายตู้เพิ่นนะ ขับรถขายตู้อะ ชื่อไว้ใส่หมอน
ตู้
ตู้ก็เอาหน่อยน้อยๆเห็นแหละหน่วยใหญ่มันก็แพง
ไม่มีเด้
ใช่ไหมจ๊ะ เปิดปลาดุกมันกินสมหนึ่งวะ มือหน่องไงตัดเด็บด้วย อืม บาดมือ อืมเจ้าเว้ย คุยกันคักเนาะ อืมเฮ้ย อยากสมแห้งอะเนาะ ไปกินลาบซีนมากกันยังบ่ทอมากินสมอยู่พี่น้องเอ้ย หืม ถูกปิ้งนะ เนี่ยประตูลมพัดประตู <laughs> ทำบ่ ก็คือมาบ่ ก็คือมาบ่ งัวหลังเขามาน่ะมันคำน่ะ
ผมว่าเขาก็ยังทันได้มาสัก
มันบ่งอ่ะ มันเหลืองัวตัวเดียวกับลูกมันหาก็ได้บางนึงนี่พี่น้องอ่ะ
เด็กก็
สองตัว
เด็กก็มีสองตัวมัน
สองตัวนะ เขาเข้มดิ
เด็กอะ
ตัวแม่ยังว่าพ่อได้แพ้ไปนะ
เด็กก็อีกอีกแม่ตัวนึงกะ ออกลูกอีกออกลูก ออกอีหลายตัว
มันเถ่าเลย
มันบ่ออกหมด เอายามให้ยามนา จะคิดว่าไง
มันเถ่าไปเลย
ยามให้ยามนาคือเถาไว้แหละ
งัวนั่นมันในหลายลูกเลย งัวกระแตชื่อแต่เฮงเลยพี่น้องกระแต ได้เดี๋ยวบ่ได้เตอร์เดี๋ยวบ่ยังไม่ได้คำจ้ะมันก็ได้หลายลูกเลยเถ่าแล้ว
ลูกมันมีจักโตน่ะ
ขายเด้
สัตว์ขายได้แล้ว
ขายปัวพ่อตัวละ พ่อตัวตัวกี่เด้ ซื้อยามาปัวพ่อตัวเด้ซักยาหันเด้ กระเบิดเด้เด้ยังเหลืองัวสองตัวน้อยๆอันเด้
จะขายก็มัน
โยผมมีจะขายเท่าจะขายเด้อปะนะพี่น้อง พูดว่าหาคู่เขียบ่ หาคู่เขียอะ
ไป
บ่แล้วว่าไม่ตู้นั้นหาคู่เขียจ้ะ
ลงไปบ่ ลงไป ลงไปหาเขียดมาเลย
ไม่กินเขีย
แม่นว่าเอาหาใครมาขาย คุยแบบคักคัก
อาเจ้าอะไรกินมุกไหม มื้ออื่นแม่จะไปหาไม้เอานอกเด้อ ใต้
ไปนะ
ไอ้ตาหาอีกกินมุกไม้วาน หามาเมื่อนั้นดอกแกงพี่น้องแล้วอยากกินมุก ให้มุกให้เรากิน
ตอนเช้าน้องเขาก็ชวนแม่ไปอยู่ ไปนะ
บวชไปแท้ๆเพิ่น อืม มีอะไรอ่ะ
คุยคักคัก
ดูครับ อืมคำสุดท้ายก่อนพ่อละเย็นลายเย็นเจ็บท้อง กินหน่อย
คำสุดท้ายใหญ่ๆ
อืม ส่องปากกาอยู่มา เนี่ย
เขาก็จะท่อเลยมัน
ตุยตุยอ่ะ ตีกันเด็กอ่ะ วันชิน <laughs> ตีกันเด็กปากกาลูกมานะย่านพี่น้อง คืนนี้ตีกันเด็กคืน คือคือ กินได้แล้ว
มันเป็นเพราะคำแรกเลย
คำสุดท้ายเจ้า คำแดง
คำสุดท้ายวันนี้พอ
พอได้ อืม
นะหนึ่งสองสาม
อืม อย่างกวบด้วย สุดท้ายกันบ่เนี่ย
ไปเลย
อืม
กินจนลุกบ่ไหว
เพราะแบบนี้อ่ะโอ้ น้ำมันกระดาษ เดี๋ยวมันจะเจ็บท้องอืมเอาน้ำมากินเลยลูก น้องนอนนะบ่หาน้องนอนรับเดี๋ยวบ่เบิ่งเนี่ย อย่าว่าน้องนอนรับยันยุงกลางคืนก็อูดเอาพี่น้องอูดอัน นั่นเอามันมียุง คือบ่ได้หกปานใดกันเนาะ อืมมียุง อืม สมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เราไปทางใดน่ะมาถ่ายคลิปกินส้ม อ่า ให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้โอ้ ส้มมะม่วง อ่าแจ่วปลาแดกเนาะ อย่าแหละ กินได้สิเจ็บท้อง อ่าบ่กล้าลุก อ่ามาถ่ายได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่กล้าลุกมาเข้าห้องน้ำได้ เข้าห้องน้ำกะ สิมีเป็นว่างอีก ออกมากะย่านแน่เนาะวันศีลตีงเลิกได้เมื่อคืนนี่ย่าน ตีงเลิกทวนๆอยู่ นะ อืมเพชร พี่น้องเอ้ย มันยังอ่ะ ตู้ละหายังนะ ละหาเล่นหายังตู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแมงเตยสิปาเป็นกล้องดังก่อนอ่าให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศตามทงไร่ทงนาบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย คือเก่าบ่ได้ไปทางใดเนาะ พี่น้องเอ้ย อืม บดบดแดดแดดบดบดอยู่จังหน่อยแดดจังหน่อยบดอยู่เนาะ ครึมๆได้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะ ยามแดงๆผู้ทางใต้พุ่นน่ะมืดๆครึมๆอยู่พุ่นน่ะเนาะ ฝนสิตกบ่จัก เตอร์จังหน่อยมาหดผักเด้อ ผัก <coughs> เหลือใกล้สะผักก็ได้ ใกล้ๆว่าไง ทางใต้พุ่นมืดมาได้ผู้ฝนสิตกได้นี่ ฝนสิตกทางเปื้อนตะหนาเฮือนไอเตอร์เปื้อนอีกแล้วไปบ่ได้อีกแล้วเนาะ อืม แดดช่องเลยพี่น้องเอ้ยยามแรงๆมามันสิ อ่าแดดช่องมันอยากฮ้อนพี่น้องเอ้ยทางหน้าบ้านนี่เนาะเฮาบ่ได้มีต้นไม้ต้นหยัง กับ ดินทางหน้าบ้านกะมันกะ อ่าดินเบิดเท่านั้นเนาะเฮาสิปลูกหั่นปลูกนี่มาพอดีบังอยู่กะบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากแดดๆฮ้อนแน่บรรยากาศยามแลงก็ได้ เนาะใครแน่แต่อยู่ทางบ้านพี่อยู่ริมทุ่งนาพี่ใครแน่บรรยากาศกะ อ่าสิเย็นแน่ทางนี้ เนาะตามตรงไร่ตรงนานี่กะ อันตะกี้ว่ารถขายตู้นะแต่มันรถขาย อ่า นั่น ขายที่นอนนะเตอว่าขาย กระลุ่มน้ำ ฮะ อืม ยาระบ่เตอเจ้ายาระบ่ผูเก็บอัน แก้ว หมูมองไปก่อนนี่ เพื่อกินนี่ โอ้ย ไปซะสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์กับได้มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่มี อ่าจักสิถ่ายหยังลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะกับบ่ได้ อัน หลายดอกพี่น้องเอ้ย มี พี่น้องเบิ่งดำร้อยดำหลายนี่ก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆแมงเตอร์กันเนาะ สี่ห้าเดือน จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยค่านมลูกก็ได้ วิวก็ด้ามร้อยด้ามใดดีเนาะ ก็ถ่ายไปซื้อดอกพี่น้องเอ้ยถ่ายพอ อ่ามีหยังก็ถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ่งซื้อเนาะบางคนก็อยากเบิ่งรับชมบางคนก็ให้กำลังใจกันบางคนก็บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเนาะบางคนมาก็กดเบิ่งกดชมให้แม่น้องเตอร์แน่โดยที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าที่กดเบิ่งกดชมให้แหละพี่น้องเอ้ย ที่บ่ลืมกันเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบมาจนฮอดปัจจุบันนี้แม่น้องเตอร์ก็สิ อ่า พยายาม หาถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง อีกต่อไปเนาะ แนวใดอ่าแมงเตอร์ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสู่คน สมองสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดีไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะสบายดีสบายดีเบิดสุขุสู่คน